สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ภูมิใจเสนอ มวยไทยหนึ่งท่าหนึ่งนาที
ถีบทิ้ง หมายถึงการเหยียดขาตรงออกไปไม่มีการงอเข่า ให้ส้นเท้าปะทะเป้าหมายโดยการกระตุกปลายเท้าไปด้านหลัง หากถีบด้วยเท้าหลังจะมีแรงปะทะสูง หากส้นเท้าโดนเป้าหมายที่ชายโครงอาจทำให้บาดเจ็บ ซี่โครงหัก หรือหากโดนที่ช่องท้องก็จะสร้างความบอบช้ำให้อวัยวะภายในของคู่ชกได้มาก ใช้ในโอกาสสกัดกั้นการบุกของคู่ชก เช่น คู่ชกบุกเข้ามาต่อย ฟันศอก หรือตีเข่า ก็สามารถใช้ลูกถีบนี้ให้หยุดชะงักได้ ถ้าให้ได้ผลดีควรใช้ให้ถูกทางรุกของคู่ชก
ติดตามชมมวยไทยหนึ่งท่าหนึ่งนาที ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์